All the way, all the way, all the way, all the way. 2P. All the way, all the way. Southside. All the way, all the way. Southside got my crown here, all the way. 2P come around here, all the way. Bye bye still down here, all the way. All the way, all the way, all the way. Hip hop now we back, back, all the way. เด็กลงเด็ก rap rap, all the way. Put Thai on the map map, all the way.
ดนตรีฮิปฮอปเปลี่ยนชีวิตทำให้มี direction ในชีวิตเหมือนรู้สึกว่าเรารู้ว่าเราชอบอะไร รู้ว่าเราหลงใหลกับเสน่ห์แบบไหน รู้ว่าแบบนิสัยเราเป็นยังไง มันแม้กระทั่งเหมือนตื่นมารู้เราใส่กางเกงตัวไหน เราอยากจะเดินแบบไหน มันเหมือนกับมันกำหนด ทุกๆอย่างในชีวิตเลยก็ว่าได้ครับ ก็ผมเป็นคนจังหวัดภูเก็ตนะครับ เกิด และโตที่ภูเก็ตเรียนตั้งแต่อนุบาลจนถึงม.ต้นเลย แล้วก็ม.ปลายเนี่ยถึงมาต่อที่กรุงเทพเพื่อมาทำเพลงนี่แหละครับ ชีวิตของวัยประถม ชอบทำกิจกรรมนะครับ ก็เป็น นักวิ่งโรงเรียนเราเล่น กีฬาต่างๆ คือแบบ จอย enjoy กับกิจกรรมมากทุกอย่างนะครับ แล้วก็จนกระทั่งแบบ some way somehow เราไปได้ introduce กับกีฬาสเก็ตบอร์ด พอเราเข้าไปปุ๊บ มันก็เป็นเหมือนเปิดประตูโลกใหม่เลย ไปเจอกับคนที่ชอบ extreme ไปเจอคนที่ชอบดนตรีแบบคล้ายๆกัน ไปเจอคนที่ชอบการแต่งตัว ไปเจอคนที่ชอบเกี่ยวกับแฟชั่น ฮิปฮอปกราฟฟิตี้ทุกอย่าง นั่นก็น่าจะเป็นประตูบานแรกและเป็นบานใหญ่ที่ทำให้รู้สึกเหมือนมันโดน แล้วมันก็แบบว่าเกิด inspire เกิดให้เรารู้สึกว่า ว้าว นี่คือ rap music นี่คือฮิปฮอป ก็ทำให้รู้สึกเริ่มอินตั้งแต่ตอนนั้นฮะ มีเพื่อนที่แบบเป็นรุ่นพี่คนหนึ่ง จะเล่น wakeboard ด้วยกันทุกอาทิตย์ก็เป็นกีฬาที่ทำให้รู้จักกับเฟรดดี้ที่เป็น Southside มาด้วยกัน แล้วก็ชินวุฒิที่ทุกคนรู้จัก นี่ก็เป็นกีฬาที่เป็นเพื่อนที่ extreme style แบบชอบอะไรคล้ายๆกัน จนถึงกระทั่งได้ร่วมทำเพลงกัน เขียนเพลงด้วยกัน พอเฮ้ยชอบฮิปฮอปเหมือนกันเหรออะไรเงี้ย ก็เป็นการจุดประกายว่าเอ้ยถ้าชอบลองทำกันดูสิ ก็สนุกครับ ถือว่าเหมือนมีเพื่อนร่วมทาง มีเพื่อน enjoy สิ่งที่ชอบด้วยกัน แล้วเราก็มีแก๊งอีกในภูเก็ตก็Southside ภูเก็ตก็อีกหลาย ๆ คนเลยครับประมาณ4-5 คนรวมกัน แล้วก็ตั้ง crew ว่าชื่อว่า Southside ภูเก็ตสมัยนั้นก็คนที่ทำเพลงฮิปฮอปหรือว่าหลาย ๆ แนวครับ ก็จะไม่มีแบบเหมือนทุกวันนี้ที่มี YouTube หรือมีแพลตฟอร์มให้โหลดให้ฟัง ก็คือจะต้องแบบ ไปวางขายตามร้านนะครับ ช่วงนั้นก็นั่งทำปกเอง นั่ง write ซีดีกันเอง แล้วก็มาขายที่งาน Fat Festival ที่กรุงเทพ ก็อย่างงาน Fat Fest เนี่ยเราก็ได้เจอไทเทเนียม แล้วก็เอาแผ่นไปขายพี่เขาด้วย เขาจะสนับสนุนน้องๆที่ทำเพลงฮิปฮอปก็จะไปซื้อสนับสนุนได้อุดหนุนน้องๆ นั่นก็เป็นงานที่พี่ๆไทเทมาเล่นที่ภูเก็ตฮะ แล้วผมกับเฟรดดี้ก็เพิ่งทำเพลงแรกกันเสร็จวันนั้นเย็นวันนั้นเลย แล้วก็ไปดูคอนเสิร์ตพี่ๆเขานะครับ แล้วก็ แบบกล้ามากหน้าด้านมากไปขอเล่นคอนเสิร์ตไปเล่นเปิดให้เขาหลังจากนั้นก็เหมือนเป็นแบบ เวทีเปิดตัว แล้วก็เป็นวันที่ไม่เคยลืมเลยเหมือนกันถึงทุกวันนี้ครับ ก็มีวันหนึ่งก็เหมือนไทเทก็ อยากหาศิลปิน รุ่นใหม่พอดีครับเขาก็ เห็นว่าเนี่ยเจอกันหลายงานแล้วกล้าตั้งแต่มาขอที่ภูเก็ตอะไรเงี้ยเขาจำได้ว่าเป็นวงนี้แหละ เขาก็ชวนไปทำเพลงอยู่ในสังกัด ก็เป็นศิลปินเบอร์แรกด้วย อัลบั้มแรกที่ทำกับ Thaitanium ก็ชื่อว่า Welcome to the South นะครับ ก็เหมือนต้อนรับสู่ปักษ์ใต้ ต้อนรับสู่สไตล์ของ Southside เป็นการเปิดตัวแนะนำตัว อย่างเต็มตัวของวงเรา
Welcome to the South, welcome, welcome to the South Side. Welcome to the South, welcome, welcome to the South Side.
สไตล์ของ Southside ที่แตกต่างก็คือมันจะมีความแบบเดือดๆหน่อยดุดุหน่อยแล้วก็ เราจะมีความเป็นคล้ายๆ South ของเมืองนอกนิดนึงเพราะว่ามันบังเอิญว่ายุคที่เรามาตอนนั้นมันกำลังเป็นแนวที่กำลังฮิตมากก็คือจะเป็นจังหวะที่มันค่อนข้าง bouncy มันจะเด้งๆหน่อย จะเป็นจังหวะที่แบบ ทุกวันนี้เขาเรียกว่า trap อะฮะ มันจะเป็นจังหวะที่ซอยทีๆ bounce มันๆก็ น่าจะเป็นอะไรที่แตกต่างจากวงอื่นๆ ที่อยู่ดีก็มาเป็นแนวเซาพูดใต้ เดือดเดือดตะโกนอะไรเงี้ยมันก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่มันก็จะเป็นเอกลักษณ์ของเรา การเป็นแรปเปอร์ผมว่าน่าจะต้องเป็นคนที่ช่างสังเกต ในระดับหนึ่งเลยนะครับเพราะว่า เวลาเขียนแรปเนี่ยเพลงแรปมันก็ค่อนข้างที่จะมี detail มีเนื้อหาที่มันลึกซึ้งเจาะลึกมากกว่าเพลงแนวอื่นๆเหมือนกัน วิธีการหา inspire การทำงานผมน่าจะเป็นการเดินทางนะครับ เดินทางในที่นี้หมายถึงว่า แม้กระทั่งแบบเดินออกจากบ้านไปเซเว่นอะไรอย่างงี้ก็ได้ คือรู้สึกว่า เวลาเราไปเห็นเวลาเราไปเจอเราไปสัมผัสเวลาเราได้เคลื่อนไหว เวลาเราได้ไปที่ต่างๆ เจอผู้คนอะไรเงี้ย มันน่าจะเป็น inspire ที่รู้สึกว่าเราได้ใช้ชีวิต ฮิปฮอปเปลี่ยนยังไงน่าจะมันทำให้รู้สึกว่าอยากสู้อยากแข่งขันกับตัวเอง อยากพัฒนาเรื่อยๆ อยาก ทำให้ดีกว่า อยากทำให้ดีขึ้น อยากพิสูจน์ตัวเองไปเรื่อยๆนี่น่าจะเป็นสิ่งที่ฮิปฮอป สอนแล้วก็เหมือนเปลี่ยนเรา ถ้าถามผมว่าฮิปฮอปสามารถเปลี่ยนสังคมได้ไหมครับ สามารถเปลี่ยนได้ครับฮิปฮอปก็เป็น แนวดนตรีเป็น culture ที่ มีข้อคิดดีๆ หลายๆ อย่างอยู่ในนั้นนะครับสำหรับนักสู้อะ hustler เป็นนักดิ้นรน การต่อสู้กับตัวเอง การต่อสู้กับสังคม การเชื่อมั่นในตัวเอง การทำตามฝัน การพิสูจน์ตัวเอง วันนี้ผมมี 5 คีย์นะครับสำหรับ ใครที่อยากเป็นแรปเปอร์นะครับหรือใครที่ชื่นชอบหรือหลงใหลในดนตรีฮิปฮอปนะครับก็เป็นแนวทางหรือเป็นข้อคิดนะครับเป็นไอเดียของผมที่ ผมก็ใช้กับตัวเองบอกกับตัวเองนะครับแล้วก็ถือว่ามาแชร์กับทุกๆคน ข้อแรกนะครับก็น่าจะเป็นเรื่องของการหาตัวเองให้เจอนะครับค้นพบตัวเองให้เจอนะครับอาจจะเป็นเรื่องของสไตล์หรือเอกลักษณ์ของเรานะครับหรือความชื่นชอบส่วนตัวอะไรที่เรารู้สึกเอามาใช้ได้เอามา adapt ได้หรือว่าทำอะไรให้เรารู้สึกโดดเด่นเป็นจุดเด่นนะครับทั้งเรื่องอาจจะเป็นเรื่องของแนวดนตรี image หรือเสียงร้องการดีไซน์ต่างๆอันนี้ก็น่าจะเป็นจุดเด่นๆที่สร้างเอกลักษณ์ให้กับตัวเราเอง ข้อ2นะครับก็คือ best version of you นะครับก็คือทำอะไรต้องทำให้เต็มที่ทำให้สุดนะครับทั้งเรื่องการฝึกซ้อมเรื่องการมีวินัยหรือเรื่องการตั้งใจหรือเรื่องการทำอะไรต้องทำให้ดีที่สุดทำให้ พึงพอใจอย่างน้อยก็กับตัวเองมากที่สุดเป็นตัวของตัวเอง จริงๆแล้วน่าจะซ้อมจนกว่าที่รู้สึกว่าเราชินกับมันเคยชินกับมัน รู้สึกว่า มันจะรู้สึกครับว่าเฮ้ยเรามั่นใจซ้อมจนเรามั่นใจเพราะผมเชื่อว่า หลายๆอย่างพอมั่นใจเนี่ยความมั่นใจน่าจะเป็นสิ่งที่ทำให้รู้สึกว่าทำอะไรรู้สึกว่า comfortable ไม่ได้รู้สึกว่ากดดันเมื่อเราทำอะไรโดยที่ไม่กดดันก็น่าจะออกมาได้ดีเป็นธรรมชาติ ข้อ3ก็คือเหมือนให้รู้ ข้อเสียของตัวเองนะครับเหมือนกับว่าถ้าเรารู้ว่าเอ๊ะเราอาจจะไม่เก่งแนวนี้เราอาจจะสไตล์นี้เราอาจจะชอบแต่มันไม่ได้เข้ากับเราหรือเราอาจจะทำไม่ได้แบบ ประสิทธิภาพเราอาจจะ ไม่ถึงหรือสไตล์มันไม่เข้าอะไรเงี้ยเราก็อาจจะต้องรู้แล้วก็หาจุดที่เรารู้สึกว่าเราถนัดดีกว่าอะไรที่ทำแล้วสบายมากกว่าแล้วก็ทำอะไรที่โดยที่มันไม่ได้ pressure หรือพยายาม ผมว่านั่นน่าจะเป็นจุดที่ดีกว่า ครับก็ข้อ4นะครับ ผมว่าคุณค่าของคนเราก็น่าจะอยู่ที่ผลงานนะครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยพอเราเป็นศิลปินหรือเราเป็น นักร้องหรือแม้กระทั่งแรปเปอร์เองผมว่าการที่มีผลงานแล้วก็เป็นสิ่งที่ มัน represent ตัวเรา represent ความสามารถของเราแล้วมันก็จะอยู่ตลอดไปนะครับ ผมว่าผลงานก็น่าจะเป็นอะไรที่เป็นเครื่องวัด ความมีศักยภาพของเรา ได้ดีที่สุดว่า มันดีขนาดไหนหรือ เป็นที่ยอมรับขนาดไหน ข้อ 5 นะครับ ก็น่าจะเป็นของเรื่องของการ humble นะครับ stay humble ก็คือก็มีพื้นฐานของความเป็นอย่างน้อยเป็นคนไทย หรือเป็นสไตล์ที่เป็นเอกลักษณ์วัฒนธรรมของเราก็ต้อง humble ก็คือการ ถ่อมตนนะครับ อันนั้นก็น่าจะเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็เป็นสิ่งที่เราไม่จำเป็นต้องทำตามทุกๆอย่างที่เราเห็นสไตล์อย่างเมืองนอกทำเลยอะไรเงี้ย น่าจะควบคู่ไปกับศิลปิน น่าจะเป็นสิ่งที่ดีครับ สุดท้ายแล้วผมว่า สิ่งที่ทำให้มีค่าคุณค่าคือการที่เราทำอะไรที่เรารักแล้วเรามีความสุข ผมว่านั่นน่าจะเป็น กำไรที่ มีค่าที่สุดแหละกับการได้ทำสิ่งที่เรารักและอยากทำ CI Talk นั่งอยู่ตรงนี้ I feel like a young boss ทำสิ่งที่คิดทำสิ่งที่ฝันที่คุณอยากทำมาตลอด จุดประกายการใช้ชีวิตทำสิ่งที่ใจคุณคิด Let's do this อย่าทำเล็กๆ When you do it, just do it big. CI Talk.